ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้วก็ฝากเพจได้เด้อครับ เพจแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ ออกมาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ เป็นข้าวดอนะครับ ข้าวซีพีตอง 8 นะครับ ข้าวบ่ไวต่อช่วงแสง อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ 110 ถึง 130 มื้อนะครับ ตอนนี้ก็อายุ 110 มื้อแล้วนะครับ ก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่านาโน้นนะครับ ฝนก็บ่ตก ตอนตกก็ตกแท้ตกว่า ตอนบ่ตกก็บ่ตกเลยนะครับ นี่ครับ ข้าวซีพีนะครับ ตอง 8 นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ฮวงก็เริ่มพุ้นนะ เหลืองอุ้ยหุ้ยแล้วพี่น้องพุ้นนะ ข้าวบ่ไวต่อช่วงแสงนะครับ พื้นที่ทั้งเบิดอยู่นี่ก็ นี่ครับ 3 ไร่นะครับ พี่น้อง 3 ไร่นะครับ มาเบิ่งนะครับว่ามันสิได้ผลผลิตเท่าใดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ ไว้เฮ็ดข้าวนาปังนะครับ ซีพีตอง 8 พี่น้องเบิ่ง เปิดเบิ่งพี่น้อง พุ้นนะ ฮวงนะ เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่พี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งเอา อันนี้ข้าวซีพีนะครับ พื้นที่ทั้งเบิดก็อยู่นี่ 3 ไร่นะครับ พี่น้อง พื้นที่ทั้งเบิด 3 ไร่นะครับ ก็ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ประมาณต้นเดือนหน้านะครับ ต้นเดือนหน้า หรือว่าสิ้นเดือนนี้ก็น่าสิได้เก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าข้าวเริ่มเหลืองหลายแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนพายุจะเข้านะครับ ฝนจะตกนะครับ ช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 นะครับ ตุลาคมนะครับ อาจสิมีฝนนะครับ กะบ่ทันได้เกี่ยวกะบ่เป็นหยังนะครับ นี่ครับ ข้าวซีพีตอง 8 นะครับ พี่น้อง ข้าวบ่ไวต่อช่วงแสงพี่น้องเบิ่ง พุ้นนะ ฮวงนะ เออ ฮวงก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับ แปลงข้างๆนี่เป็น กข 15นะครับ อันนี้เป็นซีพีตอง 8พี่น้อง พู้นนะ เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ราคาข้าวก็ตกลงตกลงนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ เอาไว้แบ่งปันพี่น้องนะครับ เอาไปเฮ็ดนาปังนะครับ ข้าวซีพีตอง 8นี่ครับ เป็นข้าวที่อ่อนนุ่มนะครับ สามารถนึ่งกินได้นะครับ อุ่นเทื่อที่สองอยากแหลวนะครับ เขาฮ้องว่าแหลว อยากเหนียวโพดนะครับ คันอุ่นเทื่อที่สองนะครับ เวลานึ่งกะมาพอกินเบิดนะครับ สำหรับข้าวซีพีตอง 8นะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ พี่น้อง กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมกว่าซีพี16 16นี่บ่มีกลิ่นหอมนะครับ หอมหน่อยๆนะครับ แต่ว่าน้ำหนักอาจสิดีก่อนซีพีตอง 8นะครับ เพราะว่าเป็นข้าวเปลือกสีแดงนะครับ อันนี้เป็นเปลือกสีฟางนะครับ เป็นข้าวเปลือกบางนี่ครับ ซีพี16เป็นข้าวเปลือกหนานะครับ นี่นะครับ พื้นที่ทั้งเบิดกะ 3 ไร่นะครับ พี่น้อง นี่ เริ่มเหลืองแล้วพู้น เหลืองอุ้ยหุยแล้วนะครับ ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ก็รอเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนนะครับ ครบกำหนดมื้อเก็บเกี่ยว เฮาก็สิทำการเก็บเกี่ยวนะครับ สำหรับ FC นะครับ ท่านใดอยากได้เอาไปลองปลูกเบิ่งก็สามารถนะครับ สั่งจองได้นะครับ ที่ช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ทาง YouTube หรือว่าสิสั่งจองทางเพจแรปเปอร์การเกษตรก็ได้นะครับผม นี่ครับ ซีพีตอง 8นะครับ ข้าวบ่ไวต่อแสงพู้นนะ พี่น้อง เบิ่งพู้นนะ พื้นที่ทั้งเบิดก็อยู่นี่ก็ 3 ไร่นะครับ พู้น โอ้ ฮวงใดฮวงใดพี่น้อง มีแต่ฮวงยาวๆนะครับ แต่ว่านี่ข้าวมันบ่เป็นเม็ดเป็นปุ่ม มันเป็นเม็ดเรียงเม็ดนะครับ มันบ่เป็นเม็ดตามนะครับ พี่น้อง เบ้อ ได้การอยู่นะครับ พี่น้อง โอ้ย พื้นที่ทั้งเบิดกะ 3 ไร่นะครับ ฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มมาแล้วบาดนี้ สงสัยสิมาแท้ละฝน พู้นนะ นี่นะครับ เหลืองละ โอ้ ฝน เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างลงไปเบิ่งพู้นครับ หม่องลุ่มติดสานะครับ ว่ามันสิงามคือทางเทิงบ่นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางลุ่มกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งแปลงทางลุ่มนะครับ อันนี้เป็นติดนี่ครับ ติดฮ่องนี่ครับ ติดหนองนี่ครับ พี่น้อง นี่ อันนี้ก็เม็ดก็ โอ้ ได้การอยู่นะครับพี่ นี่นะครับ พุ้นนะ ได้การอยู่นะครับ พี่น้อง นี่แปลง อันนี้ไฮ่ติดคลองนะครับ หรือว่าติดหนองนะครับ แต่ว่าน้ำก็แห้งเบิดแล้ว เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดินทรายพี่น้อง ดินทรายบ่อยู่น้ำนะครับ สูบใส่สองสามมื้อก็บกนะครับ พี่น้อง พุ้นนะ เบิ่ง ฮวงข้าวพี่น้อง นี่นะครับ ก็เริ่มเหลืองกันเบิดแล้วนะครับ น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนพฤศจิกานะครับ ก็สิได้ทำการเก็บเกี่ยวนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งผลผลิตนะครับ 3 ไร่นะครับ สิได้จักสอบพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งเม็ดข้าวพี่น้อง จบอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ลองเฮ็ดใส่นานวลเทื่อแรกนะครับ ปีหน้าสิได้ลองเอา CP 35 นะครับ มาลองใส่นะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับ CP 35 ก็เพิ่งออกใหม่ๆนะครับ ของ CP นะครับ เป็นข้าวเม็ดสีฟางนะครับ แต่ว่าอายุเก็บเกี่ยวสิเร็วกว่า CP ตอง 8 อยู่นะครับ ประมาณ 100 มื้อถึง 115 มื้อนะครับ โดยประมาณนะครับ พี่น้อง เห็นนะครับ โอ้ ไฮ่ลุ่มกะจบดีอยู่นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ได้การอยู่ ไถลุ่มก็ได้ ก็พอได้เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ ข้าวปนแทบสิบ่มีนะครับ นี่นะครับ ได้การอยู่พี่น้อง ได้การอยู่ พี่ เบิ่งพี่น้อง พี่ ไฮ่ลุ่ม ไฮ่นี่นี่ ดุดใหม่ อันนี้บ่ได้ปั่นบ่ได้หยังนะครับ ดุดขึ้นแล้วก็โยนใส่เลยครับ แล้วมันก็ติดเองนะครับ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งฮวง เบิ่งพี่น้อง ฮวงยาวดีอยู่นะครับพุ้นนะ นี่ครับ CP ตอง 8 นะครับผม พุ้นนะ จบอยู่นะครับพุ้น พี่ เบิ่ง บัดนี้ก็สิได้ทำการเก็บเกี่ยว แต่ว่าพายุก็สิมาบาดนี้ เอา จั่งเบิ่ง ม่วนปานหยังบาดนี้ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ฮวง พู้นพี่น้อง ปาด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  ฮวงนะ พู้นนะ เป็นตาสะออนบ่พี่น้อง พู้นนะ โอ้ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิได้เข้าไปสีข้าวสีน้ำละ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ